นับว่าเป็นโอกาสที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ประชาชนชาวไทยทุกคนจะได้มีโอกาสออกไปร่วมกันแสดงออกถึงความเป็นประชาธิปไตยในการใช้สิทธิ์ใช้เสียงเพื่อเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเข้าไปทำหน้าที่เป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทยอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็บริหารประเทศต่อไปในอีกสี่ปีข้างหน้านะครับซึ่งนับเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ประเทศไทยเองก็ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานผมก็คิดว่านี่คือโอกาสที่ดีอีกครั้งหนึ่งที่เราจะได้เลือกเอาคนดี คนที่มีความรู้ความสามารถคนที่เสียสละและทุ่มเทเข้าไปทำงานให้กับ ประเทศของเราแล้วก็เป็นตัวแทนของพวกเราในโอกาสต่อไปด้วยนะครับสถาบันการศึกษาที่มีประชากรนะครับบุคลากรนักศึกษาเกือบ เจ็ดหมื่น คนอยู่ที่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่น นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นชุมชนขนาดใหญ่อย่างไรก็ตามเนี่ยนักศึกษาทุกคนบุคลากรทุกคนอาจจะไม่ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งในเขตจังหวัดขอนแก่นเองก็ตามเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าเราในฐานะที่เป็นสถาบันการศึกษาเราก็จะมีการส่งเสริมให้มีการ ความความเข้าใจนะทำความเข้าใจกับ บุคลากรและก็นักศึกษาในเรื่องของระบบประชาธิปไตยนะยกตัวอย่างเช่นการที่เราส่งเสริมให้ เปิดโอกาสให้พรรคการเมืองต่างๆนะครับเข้ามาหาเสียงติดป้ายประชาสัมพันธ์นะครับแจกใบปลิวประชาสัมพันธ์ของพรรคการเมืองต่างๆนะครับตลอดจนการจัดเวทีเสวนาเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายวิสัยทัศน์ของแต่ละพรรคการเมืองนะครับในขณะเดียวกันเราก็ส่งเสริมให้นักศึกษาให้มีความเข้าใจถึงเรื่องของสิทธิแล้วก็การไปใช้สิทธิในเรื่องของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยในการจัดกีฬาจัดกิจกรรมต่างๆตลอดจนในระหว่างช่วงของการกิจกรรมการรับน้องเราก็จะมีการพูดถึงเรื่องของนโยบายการส่งเสริมการประชาธิปไตยตลอดนะฮะในช่วงวันที่หนึ่ง จะมีการแข่งขันกีฬาน้องใหม่นะฮะนักศึกษาปีที่หนึ่งก็จะมีการจัดขบวนส่งเสริมประชาธิปไตยหนึ่งขบวนนะฮะแล้ววันที่สองวันที่สามทางมหาวิทยาลัยก็จะหยุดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาหรือหยุดกิจกรรมน้องใหม่เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาของเรากลับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในภูมิลำเนาของตัวเองอีกทีหนึ่งครับก็เป็นบทบาทหนึ่งของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับในการสนับสนุนการส่งเสริมระบอบประชาธิปไตยนะครับในอีกไม่กี่วันที่จะมาถึงนี้ในวันที่สามกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นี้นะครับในนามของมหาวิทยาลัยขอนแก่นผู้บริหารของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะก็อยากจะเชิญชวนนักศึกษาบุคลากรตลอดจนครอบครัวและประชาชนทั่วไปไปร่วมกันใช้สิทธิ์หย่อนบัตรเพื่อเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับหนึ่งเขตหนึ่งเบอร์แล้วก็เลือกพรรคอีกหนึ่งเขตหนึ่งเบอร์นะครับเพื่อไป ทำหน้าที่เป็นผู้แทนของเรานะครับในวันที่สามกรกฎาคมนะครับเวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกานะครับเป็นต้นไปก็เชิญชวนประชาชนนักศึกษาบุคลากรและอาจารย์ทุกท่านนะครับร่วมกันใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพื่อให้ได้ผู้แทนที่เป็นผู้แทนที่ดีเข้าไปทำหน้าที่แทนพวกเราต่อไปครับขอเชิญชวนนะครับ
พร้อมไปเลือกตั้งไหมคะ
ไปสิครับผมต้องไปใช้สิทธิ์ของผมอยู่ในเขตเลือกตั้งเขตที่สองของจังหวัดขอนแก่นครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนพวกเราทุกคนนะครับไปร่วมกันนะครับ
ประชาธิปไตยคือการออกเสียงของคนส่วนใหญ่ พวกเราต่างเป็นคนไทยมีสิทธิ์มีเสียงในการตัดสิน